สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TripsChat เที่ยวมาหาคุยค่ะ วันนี้พาเที่ยวพาคุยคลิปนี้ที่พิพิธภัณฑ์เทคนิคหรือพิพิธภัณฑ์ยานยนต์เมืองซินซามประเทศเยอรมนีค่ะ เป็น part หนึ่งจากห้า part นะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้แวะเที่ยวที่ uh, Technical Museum in Sinsheim in เมืองเมืองหนึ่งก่อนถึงไฮเดลเบิร์กของเยอรมนีนะคะ คือจะบอกว่ามันเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ หรูหราอลังการ จะบอกว่าหรูหราอลังการตรงไหนคือมันเยอะมาก ถ่ายรูปไม่ไหว ขี้เกียจถ่ายรูป ตอนนี้อยู่ในอยู่ในโซนของรถแข่งอยู่ ก็เลยพามาดูแล้วกัน เพราะว่าถ้าลงใน Facebook รูปคงเต็มอะค่ะ อ่ะ ไปดูกัน นี่ส่วนของรถแข่งนะจ๊ะ ใครอยู่บ้าน บ้าง ใครดูบ้าง ตอนนี้มีคนดูไหมเนี่ย เราค่อยมาดูทีหลังแล้วกันเนาะ คือถ่ายรูปไม่ไหว ด้วยความที่ว่ามันเยอะ เดี๋ยวพาจะพาเดินรีบๆเดินดู พี่ยามไม่น่าจะมาว่าหรอก เพราะว่า มันมันไม่ได้ติดป้ายบอกว่าห้ามถ่ายรูปหรือ หรือวิดีโอหรืออะไรอย่างนี้ แต่คือมันเยอะจริงๆ เยอะแบบ คือฉันถ่ายรูปไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวกล้องฉันเต็ม <laughs> ก็เลยอ่ะ ไลฟ์ดีกว่า ไลฟ์ดู ตอนนี้อยู่ในช่วงของรถแข่งอยู่นะจ๊ะ อันนี้เป็นแบรนด์ของเยอรมันเอง ออกเสียงไม่ถูกอ่ะ ไม่กล้าออกเสียง ออกเสียงว่าอะไรวะ Hildegard Formula จ้ะ นี่เลย Maserati จ้า เป็นไงล่ะ รุ่นนี้ Maserati รุ่นเก่าปีหนึ่งเก้าห้าหก ส่วนตัวนี้ก็นะ แมคเคลน รุ่นนี้เลย ฮัลโหลฮัลลา อ่ะ ย้ายมาอีกนิดนึง อันนี้ของใครอ่ะ Zakspeed ตัวนี้รู้สึกว่าเป็นของทีมเยอรมันขับ อ่ะจริงด้วย โซแนก ปีชไนเดอร์ เอ๊ะ ชื่อจริงเขาชื่อว่าอะไรอ่ะ จำไม่ได้ละ คือมันใหญ่จริงๆ ถ่ายรูปไม่ไหวจ้า ข้างบนก็จะเป็นเฮลิคอปเตอร์ห้อยๆ รถข้างล่างพอชพอชอะไรก็ว่ากันไป แต่กี้ตอน ไปดูพาไปดูไอ้นั้นแล้ว คือมันหนาวเลยเข้ามาข้างในแทนนะคะ พาไปดูรถเบนซ์รุ่นเก่า รถ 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 รุ่นแข่งรุ่นเก่านี่จ้ะ ปีหนึ่งเก้าห้าห้า อู้ หกสิบ กว่าปีได้อยู่นะ เบนลีจ้า เบนลี นี่ก็มานี่เลย อันนี้ก็ของจากกัวจ้า จากกัว ตระกูลอังกฤษเก่า อย่างสวยเลย แดงแจ๊ดเลยจ้า อ่ะเดี๋ยวไปดูอีกห้องหนึ่ง ฝั่งนี้อะไรเอ่ย โอ้ นี่ก็รถแข่งเหมือนกันจ้ะ จากกัว คุณเธอนี่เลย แดงแป๊ด เอาซี่ ปากจูด้วย อูออสตันมาติน แม่สวยเลยจ้ะ มีทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะคะ แต่จะเป็นรถแข่ง นี่เลย ออสตันมาตินจ้า เจมส์บอนด์ ใน รถเจมส์บอนด์ อันนี้ พอช นางสวยแดงแจ๋เลยจ้า คือเรื่องของเรื่องที่ไลฟ์ไม่ใช่อะไรนะคะ มันเยอะถ่ายรูปไม่ไหว ไปพาเดินดูดีกว่า ไปฝั่งไหนอีก ไปฝั่งไหนอีก เฮลิคอปเตอร์ด้านบน อาเธอร์บอกว่าอย่าถ่ายรูปเยอะนะ เดี๋ยวเก็บไว้รอถ่ายข้างนอกด้วยนางบอก เพราะมันเยอะ จะถ่ายทุกคันก็ไม่ได้ ก็เลยเอาตามนี้เลยจ้ะ เดินดูไปด้วยกัน จะได้ไม่ต้องโพสต์อีก เยอะมากๆ อันนี้เฉพาะฝั่งรถนะคะ รถแข่ง รถแข่งอยู่ อย่างยาวไปถึงนู่นเลย ตอนแรกคิดว่า เอ๊ะ นานไปไหม สองสามชั่วโมง อ่ะ เดินอย่างเร็วเลย นี่ก็ปอร์เช่ปีหนึ่งเก้าเก้าสี่จ้า อ่ะ มาฝั่งนี้มั่ง เห็นหน้าตาก็พอรู้ออก เฟอร์รารี่จ้า เฟอร์รารี่ปีหนึ่งเก้าแปดเก้าจ้า ขอบคุณเฟอร์รารี่หมดเลยฝั่งนี้ สามตัว น่าจะเป็นฝั่งโน้นด้วยทั้งหมดเลย เอ้ย ทำไมเฟอร์รารี่มันต้องเป็นสีแดงวะ สวยแหละ เออ รู้ <laughs> ฝั่งนี้จะเป็นรถเบนซ์จ้ะ ทั้งรุ่นคลาสสิก อันนี้ ออสตันมาตินรุ่นเก่า นางสวยอ่ะ เปิดประทุนด้วย อันนี้อะไรอ่ะ เบนซ์ เบนซ์ปี อู้ หนึ่งเก้าห้าห้า นี่ก็เบนซ์แดง หนึ่งเก้าห้าห้า ฝั่งนี้เรายังไม่ได้เดินดูกันเลยเนาะ คือถ่ายรูปไม่ คือถ่ายรูปไม่ไหวค่ะ ก็เลยไลฟ์แทน ไม่เคยไลฟ์ first time live in Facebook จ้า อ่า เดินดูไปด้วยกันเลย ใครดูทันก็ทัน ใครดูไม่ทันก็มาย้อนดูเอาทีหลังนะคะ อันนี้ของแกรี่ ไม่กล้าออกชื่อคนขับเลยอะ ก็ออกชื่อ ก็ออกเสียงผิด เดินกลับไปกลับมาวนไปวนมา เพราะมันเยอะมาก ตอนนี้ก็รู้สึกว่าศูนย์ คนมาด้วยกันหายไปหนึ่งคนจ้ะ เอาเดี๋ยวเดินกลับไปเดี๋ยวไปดูเฟอร์รารี่ต่อ รู้สึกว่าเฟอร์รารี่เราต้องสีแดงสะดุดตาอยู่ไกลๆโน่น เอายอมมาดีจ้า อยู่อันนี้อยู่เด้อ อยู่เยอรมันอยู่จ้า ยังไม่ทันได้กลับบ้าน แวะไปเรื่อยเปื่อย อ้าวมีคนอยู่ฝั่งโน้นเราไม่ไปฝั่งมีคน อือหือ มอไซค์รุ่นนี้ หัวยักษ์ รุ่นนี้เลย อาจ้าเฟอร์รารี่สีแดงอีกแล้วเปิดประทุนจ้า ลัมโบกินี่ก็มาแล้ว พี่ลำของเราอยู่นี่ โอ้แม่ต้า แม่ต้าก็มาเอาสักคันไหมคะไม่เอาคันไหน แม่ต้าเอาลัมโบกินี่หรือเอาเฟอร์รารี่ มีออสตามาตินด้วยนะแม่นะ <laughs> เอาคันไหนบอกมาจะได้จองไว้ให้ แกเขาไม่ได้ขายมันเป็น museum คือมันเยอะมากถ่ายรูปไปถ่ายรูปมา อาเธอบอกว่า เก็บ memory ไว้ถ่ายรูปข้างนอกด้วยเขาบอกเพราะมันเยอะจริงๆแก มีทุกรุ่นทุกสี โอ้โหลัมโบกินี่มีทุกสีเลยอะ แม่ไม่ซื้อค่ะ <laughs> แม่มาเดินดูเฉยๆ โอ้เฟอร์รารี่รุ่นนี้เก่ามากเลยอะหนึ่งเก้าแปดห้า ก็ไม่เก่านะหนึ่งเก้าแปดห้า เราไม่กี่ปีสามสิบกว่าปีเองไหมต้า เออ ทำไมต้องเป็นสีแดงเราไม่ไปฝั่งมีคนนะคะเราให้ความเป็น private เขานิดนึง แม่ต้าลูกดูป่ะ ลูกเห็นเครื่องเอ้ยเห็นเฮลิคอปเตอร์ไหม คือถ้าเด็กมาก็คงเด็กคงตื่นเต้นนะแก มันเยอะ อ่ะเรามาฝั่งรถโบราณ หกสี่จ้าหนึ่งเก้าหกสี่เบนซ์รุ่นนี้ ฝั่งนี้ก็เบนซ์นะแม่แล้วก็มันมีชั้นสองข้างบนด้วยอ่ะ คือเริ่ม เรื่อยๆใหม่ๆโอ้อันนี้อะไรเอาปอร์เช่ เฮ้ยเพิ่งรู้ว่าปอร์เช่มันทำรถเหมือนในนั้นด้วยอ่ะ อะไรนะ Land Rover เฮ้ยพี่ยามมา เขาคงไม่ว่าหรอกมั้ง <laughs> กลัวกลัว เฮ้ยเครื่องบินสุดยอด อันนี้ปี Mercedes-Benz ปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ แต่รถเบนซ์นี่เยอะ โอ้ยตายแล้วเจอญาติ ญาติอยู่ฝั่งโน้น ยกมือให้ญาติ อุ้ยนี่รถคลาสสิก อุ้ยชอบ เออใช่ ใช่แม่ต้าถูก ที่บ้านไม่มีที่จอดค่ะ เดี๋ยวขอซื้อที่ไว้จอดรถก่อนนะคะ <laughs> แทนที่จะประกาศขายที่เปล่าค่ะ เดี๋ยวประกาศขาย หุ้ยรถโรลส์รอย หนึ่งเก้าสามหก โหแม่หรูหรา สวยอ่ะ เนี่ยแม่ เอาคันนี้ไปจอดไว้หน้าบ้าน ใช่จริงสวยมาก แล้วเขารู้สึกว่าเขารักษาเก็บดีอ่ะ คือขัดแบบเงาวิ้งเลยอ่ะ มันมีบางคันนะคะที่เขาให้ให้ขึ้นได้ด้วยแม่ เมื่อกี้แอบไปขึ้นมาแล้ว นี่ก็โลลอย หนึ่งเก้าสามสี่ เก่ากว่าตัวนั้นนิดนึง นี่ก็อะไรวะ ทำไมโลลอยก้ม โลลอยจริงด้วย แต่เขาเรียกว่าโลลอยพทูม เป็นแม่ก้มหัว แม่เห็นไหม โลลอยพทูนก้ม อันอื่นจะเป็นเหมือนฉันจะบินอะไรประมาณนี้ เอ้ยแม่เอ๋แม่เอ๋สวัสดีค่ะ แม่เอ๋ก็มาดูด้วย ว่างเลยครับแม่ไม่ทำงานนะคะ เอาคันไหนแม่เอ๋เอาคันไหนบอกมา เดี๋ยวเอาไปฝาก เอาเบนซ์หรือเอาอะไร โหอันนี้เป็นรู้สึกว่าจะเป็นรถเก่า ทั้งหมดเลยนะจ๊ะ รู้สึกว่าเห็นหน้าแล้วน่าจะเป็น ปอร์เช่แหละ ใช่ไหมวะ เดี๋ยวหน้าแตก เดินไปอ่านก่อน เอ้ยไม่ใช่เบนซ์ เบนซ์จ้ะ เบนซ์ เบนซ์ฝั่งนี้เบนซ์หมดเลย เบนซ์ยาวไปหมดเลย เอาสีระบุสีมาเลยจ้ะแม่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 เอ๋เอาสีไหน Hi Caroline, I have seen you sneaking watching my live Facebook. <laughs> Um, I'm just, well, not kind get bored. It's too many pictures to take, so I'm just decided um do live Facebook instead. So that way I don't have to take much picture of the museum, but it is amazing museum. โอ้อันนี้จากัวจ้าจากัวสวยแดงปรี๊ดเลยจ้า อันนี้ไม่เคยเห็น เคยเห็นแต่ในหนัง เรียกว่า เอ็น เอส ยู หนึ่งเก้าหนึ่งสี่เลย เอ๊ะทำไมใครเปิด music ซะเสียงดังเชียววะ กบเสียงดิฉันหมดเลยค่ะ อันนั้นเบนซ์จ้ะ ฝั่งนั้นไหมอ่ะ โอ้รถเก่าหมดเลย คือสวยอ่ะ เดี๋ยวเดินไปฝั่งไหนก่อนดี เดินตรงกลางแล้วกันนะคะ ตาก็ไม่ดีอ่านไม่ออก อ๋อ ถ้าเอาฝากสีอะไรก็ได้ใช่ไหมจ๊ะ เอาสีข้างได้ไหมแม่ <laughs> อันนี้ Mercedes-Benz ค่ะ โอ้โห เบนซ์รุ่นนี้ปี หนึ่งเก้าหนึ่งสี่เลยจ้า สงครามโลกครั้งที่หนึ่งเลย เคยเห็นแต่ในหนัง ก็ดีเนาะมีเยอะ เยอะมาก ชั้นสองเดินขึ้นไปได้ด้วยนะจ๊ะ แต่ว่าคงไม่ เอาไว้ให้หยุดไลฟ์ก่อน เดี๋ยวแอบ sneaky up เฮ้ย มีโฟกสีม่วงด้วยอ่ะ ไม่เอเห็นเปล่า เอาไว้ขับไป surfboard สายสีแดง หืม รู้แหละว่าหล่อนสีแดง แต่แอบถามไปงั้นแหละ
Die Nacht zum achten November zweitausend.
อุ้ย อันนี้คลาสสิกมากเลยอ่ะ สีขาว เห็นไหมข้างหน้า อันนี้เหมือนรถลากว่ะ อันนี้เหมือนรถลาก เฮ้ย โปโย
Der A sechs beim Museum für zehn
โปโยตั้งแต่ปีหนึ่งเก้า เอ้ย หนึ่งแปดเก้าแปด
in ihre neue Heimat zu hieven.
อันนี้ด้วย
Die Concorde
อันนี้เรียกว่าโคลัมเบีย
bis heute eine technologische
อันนี้ก็น่ารัก
fünfundzwanzig Jahre beherrschte das kleine Concorde-Geschwader die
เดี๋ยวเดี๋ยวจะหันไปจะกวาดกล้องไปอีกฝั่ง คนมา ไม่อยากให้เขาเข้ากล้อง เดี๋ยวโดนด่า นี่นี่นี่คันนี้ ฟอร์ดจ้า มันคือฟอร์ด
Überraschende Aus für den Superflug. vierundzwanzigster Juni zweitausenddrei.
มีคันเดียวด้วยนะเอ๋ Volkswagen น่ะ โอ้ฟอร์ดคือคลาสสิกอ่ะ เออ เดี๋ยวถ้าเอาเอาเขาเอาฟอร์ดกลับบ้าน เอาเจอญาติแล้วจ้า ตอนแรกญาติหาย คิดว่าหาย museum อยู่ที่เมือง ออกเสียงถูกไหมเนี่ย ชิน ซินชาม นี่ อยู่ใกล้ไฮเดนเบิร์กอะจ้ะ ไม่รู้ เดี๋ยวไป search Google กันเอา นี่แค่ฝั่งรถอยู่นะจ๊ะ ยังไม่ได้ออกข้างนอกไปดูเครื่องบินเลย มีแม่เอ๋เหนียวแน่นค่ะ คนดู มีสองคนคือหนึ่งแม่เอ๋สองตัวเองใช่ไหมเนี่ย <laughs> ที่ไลฟ์ไม่ใช่อะไรนะแม่เอ๋ มันเยอะถ่ายรูปแล้วถ่ายไม่ไหวจะถ่ายทุกคันก็ไม่ได้ เพราะมันเยอะมาก เอาคนเดี๋ยวหลบคนก่อน เฮ้ยทำไมคันนี้มันคันใหญ่จังเลยวะอ๋อรถเบนซ์อีกแล้ว หรูหราหมาเห่า จ้า ขอบคุณที่แวะเข้ามานะจ๊ะแม่ เดี๋ยวกลับไปดูย้อนหลังเอา เอามาฝั่งนี้เป็นฝั่งรถเหมือนเหมือนเป็นฝั่งรถไฟจ้ะ มีเครื่องจงเครื่องจักรฝั่งโน้น ใบพงใบพัด โอ้เจอญาติแล้วพอดี เดี๋ยวไปแล้วจ้ะ ใครเหนียวแน่นมา แฟนคลับพี่อ้อมแน่เลย โอ้รุ่นนี้สวย อันนี้อะไรอ่ะ ไม่เคยเห็นมาก่อนรถรุ่นนี้ เมบาช ออกเสียงไม่ถูกค่ะ อ่านกันเอาเอง ออกเสียงกันเอาเองนะ ไม่กล้าออกเสียง เดี๋ยวเจ้าของภาษาเขาด่าเอา อันนี้ก็เบนซ์ค่ะ คลาสสิกเบนซ์ โอ้ อันนี้ก็ไม่เคยเห็นฮะ อ๋อ เหมือนกัน เมบาช คันใหญ่มาก เอาเจอญาติแล้ว แค่นี้นะคะ เจอญาติแล้ว ขอบคุณที่เข้ามาดูจ้า สวัสดีจ้า
ค่ะสำหรับทริปนี้นะคะเป็นการแวะเที่ยวจากการเสร็จสิ้นการสกีที่อิตาลีนะคะ ก็ขับผ่านออสเตรียมาแล้วก็เข้าเยอรมัน ซึ่งปีก่อนนู้นเราก็แวะเที่ยวที่ Mercedes-Benz Museum ไปแล้วนะคะ แล้วก็ขับผ่านซินซาม Museum เนี่ยบ่อยมากก็เลยตัดสินใจกันว่าปีนี้เราต้องแวะแหละ หลังจากนอนพักที่สตุตการ์ดคืนนึงนะคะ ตอนเช้าเราก็ มาเที่ยวที่ซินซาม Technik Museum ที่นี่นะคะ ซึ่งราคาค่าเสียหายก็ถือว่าคุ้มค่าค่ะ ผู้ใหญ่จะอยู่ที่คนละ ยี่สิบสี่ ยูโรนะคะ ส่วนเด็กอายุ เก้าถึงสิบเก้า ปีอยู่คนละ สิบเก้า ยูโรค่ะ ถ้าต่ำกว่า เก้า ปีสามารถเข้าชมได้ฟรีนะคะ ซึ่งถือว่าดีงามมากค่ะ คุ้มค่าราคาตั๋วมาก ยังไงก็ขอขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง TripsChat เที่ยวมาหาคุยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าตอนสอง เดี๋ยวพาขึ้นไปดูคองคอร์ดค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ